สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Midlane Channel ครับวันนี้เราอยู่ในช่วง Short News ครับมาอัปเดตข่าวสั้นวงการฟุตบอลที่น่าสนใจกันดีกว่าครับมาเริ่มต้นที่ข่าวแรกกันดีกว่าครับสื่อชั้นนำของอังกฤษอย่าง Daily Mail ครับรายงานว่าสิงห์บลูเชลซีได้มีการติดต่อไปหาทีมอย่าง Newcastle United เพื่อขอสอบถามค่าตัวครับของกองหน้าตัวเก่งของ Newcastle อย่างอเล็กซานเดอร์อิซักโดยมีเป้าหมายนะครับที่อาจจะยอมควักเงินมากกว่าหนึ่งร้อยล้านปอนด์ครับเพื่อกระชากดาวเตะรายนี้มาร่วมทีมให้ได้นะครับหลังจากนะครับเรียกได้ว่าพลาดการคว้าตัวดาวเตะหลายคนในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแม้ว่าจะคว้าสองกองหน้าดาวรุ่งครับอย่างโอมารีคีริแมนครับแล้วก็มาร์กีอูมาร่วมทีมได้สำเร็จก็ตามครับโดยคาดการณ์กันว่าครับอิซักที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับนิวคาสเซิลในซีซั่นที่ผ่านมาครับยิงไปทั้งหมด ยี่สิบห้า ประตูครับเป็นที่หมายปองของหลายสโมสรครับเพราะว่านิวคาสเซิลเนี่ยเรียกได้ว่ามีปัญหานะครับเกี่ยวกับกฎการเงินทำให้ครับคาดการณ์กันว่าอาจจะมีการพิจารณาครับขายดาวเตะคนสำคัญของทีมเนี่ยบางคนออกจากทีมเพื่อให้ผ่านกฎการเงินของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองครับมาที่ข่าวของทีมอย่าง manchesterunited กันบ้างครับที่มีข่าวนะครับสนใจกองกลางของนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงอย่างมานูเอลอูกาเต้ครับล่าสุดครับตามรายงานจากสื่อในฝรั่งเศสครับเปิดเผยออกมาว่าแมนยูเนี่ยมีการยื่นข้อเสนอแรกนะครับในการคว้าตัวอูกาเต้เป็นที่เรียบร้อยแต่โดนปารีสเนี่ยปฏิเสธครับโดยปีศาจแดงครับกำลังมองหากองกลางคนใหม่ครับหลังจากโซฟิยานอัมราบัตกำลังจะหมดสัญญายืมตัวส่วนฟอร์มของกาเซมิโร่ครับก็เรียกได้ว่ากำลังถูกตั้งคำถามนะครับว่าอนาคตของเจ้าตัวเนี่ยจะอยู่กับทีมต่อไปหรือไม่ล่าสุดเลอกิฟครับสื่อดังของนะครับประเทศฝรั่งเศสนะครับออกมาเปิดเผยว่าแมนยูเนี่ยยื่นข้อเสนอให้กับ เปแอสเช พิจารณาแล้วครับสำหรับนะครับในการคว้าตัวกองกลางวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้มาครอบครองนะครับแต่ข้อเสนอดังกล่าวเนี่ยไม่มีการเปิดเผยตัวเลขนะครับและก็ถูกปารีสแซงต์แชร์แมงปฏิเสธออกมาครับแต่พวกเขาก็ยังเรียกได้ว่าเดินหน้าเจรจาครับเพื่อคว้ากองกลางรายนี้มาสู่ทีมต่อไปครับมาที่ข่าวนะครับของทีมอย่างหงแดงลิเวอร์พูลกันบ้างครับที่ล่าสุดครับตกเป็นข่าวนะครับแสดงความสนใจกองหลังนะครับของทีมชาติอิตาลีนะครับอย่างคาราฟิออรีครับโดยคาดการณ์กันว่าลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะพิจารณาครับใช้กองหลังส่วนเกินของทีมครับอย่างเซฟฟานเดนเบิร์กเนี่ยบวกกับนะครับเงินจำนวนหนึ่งให้กับโบโลญญาเนี่ยพิจารณาเพื่อปล่อยนะครับกองหลังวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้มาร่วมทีมให้ได้ครับโดยคาดการณ์กันว่านะครับลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังนะครับมองหาเซนเตอร์แบ็กคนใหม่ครับเข้ามาเสริมทีมหลังจากโจเอลมาติปเนี่ยหมดสัญญาแล้วก็อำลาทีมไปนะครับโดยคาราฟิออรีถือว่านะครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับกับทีมชาติอิตาลีในศึกยูโร สองพั พันยี่สิบสี่ นี้ แถมนะครับเจ้าตัวเนี่ยเพิ่งแจ้งเกิดกับโบโลญญาซีซั่นที่ผ่านมาครับทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังสนใจในดาวเตะรายนี้ครับมาที่อีกหนึ่งข่าวนะครับของนักเตะสุดเนื้อหอมครับอย่างโยชัวคิมมิชครับตามรายงานจากสกายเยอรมันครับรายงานว่าคิมมิชเนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะถูกเสือใต้ขึ้นบัญชีขายครับหลังจากนะครับยังไม่ได้การต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับและเพื่อป้องกันนะครับการเสียนักเตะแบบฟรีๆแบบไม่มีค่าตัวในซีซั่นหน้าครับทำให้กองกลางทีมชาติเยอรมันครับที่ครับมีปัญหากับต้นสังกัดก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวครับอาจจะนะครับจะถูกขายโดยคาดการณ์กันว่านะครับบรรดาสโมสรต่างๆในยุโรปเนี่ยก็เรียกได้ว่าเดินหน้านะครับพร้อมคว้าตัวนะครับดาวเตะรายนี้ไปร่วมทีมไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูล arsenal manchestercity หรือว่าทีมยักษ์ใหญ่จากลาลิกาสเปนอย่างเรอัลมาดริดและก็บาร์เซโลนาครับที่กำลังนะครับจับตาสถานการณ์ของโยชัวคิมมิชอย่างใกล้ชิดนะครับอย่างไรก็ตามครับอนาคตของเจ้าตัวเนี่ยก็น่าจะนะครับอ่ะถูกตัดสินนะครับหลังจากจบยูโร สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับแล้วก็คาดการณ์กันว่าเจ้าตัวเนี่ยน่าจะตัดสินใจครับว่าจะอยู่ต่อหรือว่าย้ายทีมนั่นเองครับปิดท้ายกันด้วยข่าวนะครับของนิโก้วิลเลียมครับปีกนะครับตัวเก่งของแอตเลติกบิลบาวครับที่กำลังทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ นี้กับทีมชาติสเปนครับโดยปัจจุบันครับก็ถือว่ามีหลายทีมนะครับที่สนใจครับสำหรับดาวเตะรายนี้โดยสโมสรต้นสังกัดอย่างแอตเลติกบิลบาวนะครับก็เรียกได้ว่าพร้อมรับข้อเสนอครับโดยนิโก้วิลเลียมเนี่ยมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ล้านยูโรครับซึ่งเป็นเงื่อนไขเดียวครับที่ต้นสังกัดเนี่ยจะยอมปล่อยตัวดาวเตะรายนี้ออกจากทีมครับล่าสุดครับสื่อรายงานออกมาว่าเชลซีครับเป็นหนึ่งสโมสรนะครับที่สนใจแต่เรียกได้ว่าสู้ค่าตัวไม่ไหวนะครับตัดสินใจถอนทัพไปแล้วนะครับแต่ก็ยังมีนะครับหลายสโมสรในลาลิกาสเปนครับอย่างบาร์เซโลนาแล้วก็เรอัลมาดริดเนี่ยต่างนะครับเรียกได้ว่าสนใจแล้วก็จ้องนะครับอย่างใกล้ชิดรวมไปถึง arsenal เลยก็ลิเวอร์พูลครับที่เรียกได้ว่าสนใจครับแต่ก็ยังไม่มีการเปิดการเจรจาแต่อย่างใดสำหรับวิลเลียมครับปีกดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้เนี่ยยังมีสัญญายาวอยู่กับบิลเบาจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็มีค่าฉีกสัญญาที่ระบุไว้สูงถึง ห้าสิบห้า ล้านยูโรนะครับหรือว่า สี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์เลยทีเดียวครับโอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับสุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง MIDLANE Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ See you again ครับผม